วิธีการเปลี่ยน user ใหม่ มาดูครับ เห็นไหมครับ user ของเราก็จะมีประมาณนี้ใต้รูปภาพจะเขียนว่า assign user 611179 ประมาณนี้ครับจำยากนะครับ จะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงในแอป TikTok มาดูครับ แตะไปที่แก้ไขโปรไฟล์ เมื่อเข้าสู่หน้าแก้ไขโปรไฟล์ก็จะมีชื่อ เห็นไหมครับชื่อ และชื่อผู้ใช้งาน แตะไปที่ชื่อก่อนครับ ชื่อสามารถ
สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
และสามารถเปลี่ยนได้ทุกๆ 7 วันนะครับ แต่แนะนำอย่าเปลี่ยนบ่อยครับ เพราะว่าคนจำยากครับ เราจะมาเปลี่ยน user คือชื่อผู้ใช้งานตัวนี้ครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเข้าสู่หน้าผู้ใช้งานตัวนี้ครับ ลบทิ้งเลยครับ การเปลี่ยน user นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะใส่ชื่อคำว่าตามนี้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ชื่อแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงก็แปลว่ามีคนอื่นใช้แล้วนะครับ แนะนำให้ทำการเพิ่มตัวอักษรอื่น หรือว่าเพิ่มตัวเลขเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวเลขเข้าไปนะครับ เพิ่ม 1 7 175 ดีกว่านะครับ 175 ได้ไหม5ได้นะครับ เครื่องหมายถูกด้านหลังเห็นไหมครับณช็อป175 ประมาณนี้ครับ ถ้าได้นั้นแล้ว แตะบันทึกมุมขวาบนตัวหนังสือสีแดง บันทึกครับ คุณสามารถแก้ไขได้ภายในอีก 30 วันนะครับ โอเคครับ ตั้งชื่อผู้ใช้งานตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ การตั้งชื่อผู้ใช้งานการเปลี่ยน user เรียบร้อยครับ สามารถเปลี่ยน user ได้อีกครั้งหนึ่ง 30 วันนะครับ หลังจากนี้ไป 30 วันค่อยสามารถเปลี่ยนได้ครับมาดูด้านหน้าครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเปลี่ยนไปแล้วเป็น s i ณช็อป175 เห็นไหมครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับผม